สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่นเกมโฟรโจนะครับ ในวันนี้เราจะมาแบบสร้าง ในเนี้ยเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน ป้อนอาหารก่อนสามารถล้างมือ จึ๊บโอ้ มือเร็วมากเกินไป มือเร็วมากเกินไปก็ไม่ดี บางทีทีเดียวมือขาด <laughs> ล้อเล่น มีเงินอยู่ 2,000 ครับ เดี๋ยวก่อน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 ถูสบู่ก่อนสิลืมไป โอ้โห วันนี้มี Wi-Fi แหลกเกมถือได้แหลก แค่มี Wi-Fi เกมก็แหลกแล้วไม่ได้ลื่น แต่ยิ่งนำ Wi-Fi ยิ่งแหลกเลย จริงๆกดค้างตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็หายไปเอง จืบ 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 โอเค โฟเจอน้อย น่ารักไหม โอ้โห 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 ซัก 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 เสื้อซัก ผ้าก่อน เพื่อเสร็จชุดแบบนี้แหละ ตรงนี้ เอา เกมแหลก เกมแหลก เดี๋ยวก่อน โอ้โห กดไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้เลย กดค้าง กดค้าง เอาอย่างนี้แหละ กดปากจากสะอาด เรียบร้อย โอ้โห ขออภัยด้วยนะครับ ที่มีเสียง โอ้โห โอ้โห โฟเจอร์ฝันเห็นว่าตัวเองเล่นสเก็ตบอร์ด เอ้ย โอ้ สิ้นใช่ไหม ใช่สิ ฝันเลย ฝันเห็นไปกินข้าวที่ชายหาดนะครับ จบแล้ว จึ๊บ จึ๊บ ที่จะเอามือให้เราเร็วเลย จุดไฟ นั่นไง ดูนะ 3 2 1 นี่ โอ้โห เร็วมาก จึ๊บ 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 โอ้โห เหมืองแร่หมด น่าจะเป็นแร่แหละ จึ๊บ เอียงพอไหวเอียงพอไหว จึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงบอกแล้วว่ามือเร็วเกินไปก็ไม่ดี จึ๊บ จึ๊บ ต้นไม้เราเติบโตแล้ว ใครอยู่มาเล่นกับพี่ก็เล่นได้นะไม่ว่าไม่มีใครว่าหรอก ใครจะไปกล้าว่าแล้ว โอเค ได้เลย ไม่รู้ว่าน้ำยาสีม่วงกับน้ำยาสี เหลืองอ่ะมันต่างกันยังไงนะครับ ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง หรือว่าต้องการ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมมันหลักขนาดนี้ เราต้องมือไว คลิปนี้จะจบไม่เกิน10 นาทีนะครับ โอ้โหก็ช้าเหลือเกินโอ้ โหไม่มือแล้วนะเนี่ยโอ้โหมือ โอ้โหแถมยังจะแหลกอีกมือ เมื่อยแล้วนะเมื่อยแล้วนะเมื่อยแล้วนะ โอ้โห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 เมื่อยเมื่อยไม่มือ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 หมดแล้วหมดแล้ว ปิดเลยปิดเลยปิดเลยโอ้โหช้ามาก ช้าขนาดนี้ยังจะวิ่งอีก จึ๊บเราต้องกดตรงสีแดงก่อนมันถึงจะหยุด เนี่ยดูที่อัดนะเนี่ยตรงสีแดง โอ้โหได้เงิน ถ้าเกิน10 นาทีก็ขออภัยด้วย มาเราจะมาสร้างเมือง นานอยู่นานอยู่ โอ้ยโหลดอะไรนะขนาดนั้น มาแล้วเก็บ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 โอ้โห มีแต่เงิน รวยรวยรวย จึ๊บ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  จึ๊บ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 แหลกมากแหลกมากจึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยมองไม่เห็นนะ เห็นตรงไหนอะ ไม่มีใช่ไหม มันอาจจะขาดทุนนะครับ ที่เราซื้อมาแต่ที่เราขาดทุนก็เพราะว่ามันได้ทุกวันไง ถ้าเราเล่นทุกวันมันก็จะได้เงินไปเพิ่มทุกวัน100 บาทได้1อันต้องรออีก100 บาทนะถึงจะได้กำไรโอ้โหนานมาก ใครจะไปรอได้นานขนาดนั้นล่ะ3 เดือน100 วันมี3 เดือนแต่3 เดือนมี90 วัน ใช่ไหม6 ปีครึ่ง โอ้โหกดไม่ติด โอ้โหกดยาก โอ้โหกดยากโอ้โหยากกว่าเดิม ไม่มีนะ โอเค รีบสร้างดีกว่าถนนก็มีอยู่ สร้างถนนเลยแล้วกัน จึ๊บ ใช่ เอ้าแล้วกดตรงไหนอ่ะ อ๋อกดอย่างนี้ให้กดอย่างนี้ สร้างถนนเพิ่ม มาตรงนี้กันบ้างโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถนนมั่วถนนมั่ว จึ๊บ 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 จึ๊บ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  ต้องค่อยๆจึ๊บ มาสร้างที่ที่หนึ่ง เอาบ้าน เอาเป็นทะเลแล้วกันแล้วสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โหสร้างนานเหมือนกันนะเนี่ย